はい喜んで。
สวัสดีครับ ผมนายการชีวิน วชิรวราธร ม สามทับสี่ เลขที่ สิบสาม ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายภาวริ วิมสิมเลขที่สิบชั้นมสามทับสี่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญญากร กุดทิง เลขที่สิบห้า ชั้นมสามทับสี่ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงนิสา ดวงชิน อยู่ชั้น ม สามทับสี่ เลขที่สิบเจ็ด
สวัสดีครับ ตัวของผมมารับช่วงต่อนะครับ ซึ่งครูที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์ของเราก็คือ อาจารย์สุริยาวนาสนหรือว่าครูโชคนั่นเองครับ เอาล่ะ เรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่า เพื่อนๆสงสัยหรือเปล่าครับว่าคลื่นในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีกี่ชนิดและมีกี่ประเภท ถ้าไม่รู้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังครับ คลื่นนั้นมีสองชนิดก็คือคลื่นกลและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งคลื่นกลนั้นต่างจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยที่คลื่นกลนั้นต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่ ส่วนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นไม่ต้องใช้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทดลองเกี่ยวกับคลื่นกลนะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของคลื่นกลนั้นจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือคลื่นตามขวางและคลื่นตามยาว ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเคลื่อนที่ยังไง ไปรับชมกันเลย Let's go เออผมว่ามันเริ่มออกทะเลไปแล้ว ดังนั้นเราจะมาดูกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งในภาพนั้นก็คือเพื่อนสองคนนะครับกำลังแกว่งตัวของสปริงอยู่นะครับ ในรูปแบบของขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมครับ งั้นเราไปดูซูมดูใกล้ๆดีกว่าครับว่ามันทำงานยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอเชิญแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ออกมาเลยดีกว่าครับ ปีใหม่ ปีใหม่
ค่ะ มาแล้วค่ะ คลื่นตามขวาง คือคลื่นที่มีการเคลื่อนที่หรือการสั่นของอนุภาคตัวกลางในแนวตั้งฉากกับทิศทางที่คลื่นแผ่ออกไป เช่น คลื่นในเส้นเชือก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นต้น ซึ่งส่วนประกอบของคลื่นนี้ก็ยังมีสันคลื่นคือจุดสูงสุดของคลื่น ท้องคลื่นเป็นส่วนที่ต่ำสุดของคลื่น
A new emotion.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ
แอมพลิจูด คือขนาดของการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นจากการแกว่งตัวในระบบที่มีการแกว่งตัว อย่างเช่นคลื่นเสียงต่อไป คาบ เป็นระยะเวลาที่ตำแหน่งใด ๆ บนคลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ คาบมีหน่วยเป็นวินาที เราแทนสัญลักษณ์คาบด้วยตัวที แลมบ์ดา ใช้เป็นสัญลักษณ์ความยาวคลื่น เราจะทราบได้อย่างไรว่าความยาวคลื่นเสียงเป็นเท่าไหร่ แล้วทุกย่านความถี่มีความยาวคลื่นเท่ากันหรือเปล่า
สูตรการหาค่าต่าง ๆ ของคลื่น สัญลักษณ์ที่ใช้บ่อย วี เท่ากับอัตราเร็ว เอฟ เท่ากับความถี่ สูตร เอฟ เท่ากับหนึ่งส่วนที ที เท่ากับหนึ่งส่วนเอฟ วงเล็บความเร็วคลื่นหารความยาวคลื่น หรือสูตรความถี่ของคลื่นแสง เอฟ เท่ากับวี ส่วนแลมดา วงเล็บอัตราเร็วหารแอมพลิจูด วี เท่ากับเอฟแลมดา วงเล็บ เอฟ คูณแลมดา หรือ วี เท่ากับแลมดาส่วนที แลมดาหารความยาวคลื่น สูตรหาค่าแลมดา วี ส่วนเอฟ
อิอิ เอาละครับ ในเมื่อเรารู้จักกับคลื่นตามขวางพอสังเขปแล้ว ดังนั้นเรามารู้จักกับคลื่นตามยาวกันบ้างดีกว่าครับ คลื่นตามยาวคือคลื่นที่คลื่นที่เคลื่อนที่เข้าไปในตัวกลาง และทำให้อนุภาคตัวกลางนั้นเคลื่อนที่ตามแนวขนานกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น ถ้าเห็นภาพไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอดีกว่าครับ Let's go ก็อย่างที่เห็นไปนะครับว่าคลื่นนั้นจะมีการดึงเข้าดึงออกนะครับ ซึ่งมันจะเกิดคลื่นที่เป็นตามภาพนี้นะครับ ก็คือคลื่นนั้นจะมีความหยักแล้วก็มีเขาเรียกว่าไงครับ มีการเคลื่อนที่หรือว่าอาจจะเป็นความถี่นะครับที่มากกว่าคลื่นตามขวางเนอะ แล้วก็คลื่นนั้นจะจะไม่จะไม่เสถียรมากนะครับ ก็คือจะมีเส้นที่แบบมีความสูงสูงต่างกันบ้าง หรือว่าความกว้างความยาวไม่เท่ากันบ้างนะครับ ซึ่งเนี่ยครับคือคลื่นตามยาวและผมก็ขอเอ่อจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมดู end credit ด้วยนะครับ